สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปนะครับในการแนะนำหรือ guideline พาไปดูในส่วนของแหล่งนะครับแหล่งความรู้แบบฟรีๆที่อยู่บนโลกออนไลน์กับในวิดีโอคลิปตอนที่แล้วเนี่ยได้นำเสนอนะครับตัว VMware Hand on Lab ไปแล้วนะครับ อันนั้นก็เป็น Product ของทางฝั่งค่าย VMware นะครับ ก็ใครสนใจที่จะเข้าไปศึกษานะครับโดยการทำ lab เล่นฟรีๆนะครับ เขาจะมีตัวเขาจะทำเตรียม Infrastructure ไว้ให้เราหมดแล้ว เราแค่เอาตัวเราเข้าไปนะครับ เข้าไปศึกษาไปเรียนรู้ไปทำตาม เขาจะเขาจะมี guideline เป็น step by step นะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แต่ไม่ได้ยากหรอกครับ ถ้าเรามีความตั้งใจนะครับ เข้าไปบางทีอ่านไม่รู้เรื่องก็ไม่ค่อยเป็นไรครับ เพราะว่าเขาจะมี step ในการบอกว่าจะต้องทำ step หนึ่ง step สองอะไร แต่แน่นอนว่าบางครั้งมันก็การตีความนะครับ มันก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้ในกรณีที่เราแปลภาษาอังกฤษตีความไปแล้วมันไม่ไม่ไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไร อันนั้นก็อันนั้นก็คงต้องใช้ความพยายามเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์ก็ง่ายครับ ก็มีตัวพวก Google แปลภาษาหรืออะไรไม่เอามาช่วยได้นะเกริ่นนิดนึงก่อนว่าเมื่อตอนที่แล้วนะครับวิดีโอคลิปเราทำไปในส่วนของเรื่องตัว VMware นะครับว่าถ้าใครอยากมีความรู้ในตระกูล VMware แล้วจะเข้าไปเรียนรู้อย่างไรนะครับไปทำ Hand on Lab อย่างไรเนี่ยก็ได้ชี้นำไปแล้วในในคลิปวิดีโอตอนที่แล้วตอนนี้เราจะมาดูแหล่งเรียนรู้แหล่งที่สองกันนะครับ จริงๆแล้วผมได้โพสต์แล้วก็ปัก pin ไว้ให้แล้วในในเพจของผมที่เป็น ไอ ที ไอ Knowledge Zone นะครับ มันก็จะอยู่เมื่อเราปัก pin แล้วมันจะอยู่ในหน้าแรกก็คือตัวเนี้ยนะตัวรวบรวมนะครับไออันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องโพสต์นี้จะเป็นเรื่องของรวบรวมสถาบันอบรมในประเทศไทยที่เป็นทางด้าน ไอ ที Infrastructure นะครับวงเล็บว่าเน้นว่าเกี่ยวกับ Infrastructure ก็จะเน้นอยู่ประมาณสี่คอใหญ่ๆ ก็จะเป็นเรื่องของตัว On-premise นะครับ เป็นตัว System แล้วก็ Network นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ Virtualization เป็นเรื่องของ Cloud อะไรเงี้ย สถาบันต่างๆ ก็จะพยายามรวบรวมไว้ในนี้ว่าในประเทศไทยมีที่ไหนเปิดสอนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์ แบบออฟไลน์ แบบไฮบริดนะครับ เขาสอนแบบไฮบริดคืออะไร สอนแบบไฮบริดก็คือท่านเรียนอยู่บ้านท่านนั่นแหละ ผมก็เรียนอยู่บ้านผมนะฮะ แล้วก็โทษทีท่านเรียนอยู่บ้านท่าน ผมก็ถ่ายทอดอยู่ที่บ้านผม แต่ผมอาจจะเตรียมเครื่องไว้ให้ท่าน คำว่าเรียนไฮบริดก็คือว่าท่าน รีโมทเข้ามาแล้วก็มาใช้เครื่องที่เป็น resource ของทางผมเองอย่างเงี้ยเราเรียกว่าไฮบริดนะครับ ท่านไม่ต้องเตรียมแต่ถ้าเรียนแบบออนไลน์ทั่วไปเลยเนี่ย ท่านจะต้องเตรียมเครื่องเตรียม resource เตรียมเตรียม ฮาร์ดดิสก์เตรียม ซี พี ยู เตรียมแรมของท่านให้พร้อม นะครับก็จะ เป็นแต่ละแบบไปนะครับซึ่งก็จะมี ความสะดวกสบายนะครับในแล้วก็ความ ความเขาเรียกความสะดวกสบายกระเป๋านะฮะของเราเนี่ยไม่เหมือนกัน นะถ้าเรียนแบบ อ่าผมผมจริงๆผมเคยพูดไปแล้วขออนุญาตเกริ่นอีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับการเรียนรู้เนี่ยมันมีอย่างที่ผมบอกเรียนรู้ด้วยตัวเอง ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายก็อย่างที่ผมกำลังจะแนะนำต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปดู นะบนโลก YouTube เดี๋ยวนี้เยอะแยะครับอาจารย์หลายท่านผู้รู้หลายท่านทำไว้เต็มไปหมดเลยอันนั้นเรียนรู้ฟรีแต่ต้องอาศัยตัวเองความตั้งใจตัวเองความมุมานะของตัวเอง ในการเข้าไปเรียนรู้นะครับ อ่าอันนั้นไม่เสียตังค์อันที่สองยอมเสียตังค์บ้าง คือเรียนรู้แบบออนไลน์ อ่าก็คือเรายอมจ่ายสักเล็กน้อย นะครับอ่าอาจจะเรียนรู้จากวิดีโอ ก็คือจ่ายตังค์เขาคุณก็เข้าไปวิดีโอได้ตลอดชาติ แล้วแต่จะหมดอายุไม่มีหมดอายุก็มีหรืออาจก็อาจจะกำหนดวัน นั่นคือยอมจ่ายตังค์บ้างเรียนแบบเหมือนกับดูวิดีโอของเขา หรือเรียนแบบออนไลน์แบบไลฟ์สด ก็คือยอมจ่ายจ่ายตังค์อีกนิดนึงเรียนออนไลน์แบบไลฟ์สดแต่ท่านต้องเตรียมทุกอย่างเองหมดนะรีซง resource เขาให้แต่ความรู้ท่าน นะครับก็จ่ายตังค์บ้าง ก็แต่อาจารย์สอนสดนะฮะ ได้ยินกันสดๆตอนนั้นเลยถาม ตัวเป็นๆเลยนะครับแต่ไม่เห็นหน้าเห็นตากันนะครับอยู่ในโลก ออนไลน์ แล้วก็เรียนแบบไฮบริดนะครับไฮบริดก็คืออย่างที่ผมบอก ก็คือเรียนเหมือนออนไลน์แหละแต่ resource ท่านไม่ต้องเตรียมนะครับทางฝั่ง ทางฝั่งสถาบันเตรียมให้ถ้ารีโมทเข้ามาใช้เหมือนนั่งอยู่บนหน้าเครื่องของ ของตัวที่เป็นเอ่อเหมือนท่านไปนั่งที่เอ่อ offsite อ่ะเหมือนไปนั่งในห้องนะครับแต่แต่อาจจะไม่ได้บรรยากาศในห้องแต่ท่านอยู่บ้านแต่ถ้ารีโมทไปใช้เครื่องตรงนั้นได้เขาเตรียมมาให้ท่านแล้ว resource พร้อมทุกอย่างพร้อม มันก็จะทำแลบตามเขาได้ เพราะว่าเขามีมี resource ไว้ให้พร้อมแล้วนั่นคือแบบไฮบริดนะครับ ไฮบริดอีกแบบหนึ่งก็คือแบบอาจจะเรียนเรียนออนไลน์สักสองวันไปเรียน offsite สักสองวันอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ คำว่าไฮบริดคือลูกผสมนะครับ มันก็มีหลายแบบนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายเลยคือเป็นอันเรียนเรียนแบบอ่าเขาเรียกว่า อ่าแบบออฟไลน์ออฟไลน์คือท่านเดินทางไปเรียนที่สถาบันไปนั่งอยู่ในห้องไปเจออาจารย์ตัวเป็นๆ นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเพราะนั้น กรณีของผมเนี่ยผมพยายามเป้าหมายของเพจคือพยายามตั้งเป้าว่าเราจะแชร์แหล่งเรียนรู้นะครับไม่ว่าทั้งฟรีและไม่ฟรีมีกี่แบบเราก็พยายามแชร์ไป ครับเพราะฉะนั้นกลับมาดูตรงคลิปนี้นะฮะกลับมาดูตรงความตั้งใจของคลิปนี้ก็คือว่าจริงๆผมพยายามรวบรวมแล้วท่านก็แค่คลิกเข้าไปนะครับพอคลิกเข้าไปเนี่ยที่ผมรวบรวมไว้เนี่ยมันจะมีของ VMware มี Microsoft Cisco ลุยเจีย แล้วก็ LinkedIn แล้วก็หัวเว่ยนะครับ ผมรวบรวมได้ประมาณนี้ ซึ่งผมก็มีความตั้งใจว่า ผมก็โพสต์ไปว่า ถ้าท่านใดมีแหล่งอื่นอีกที่เป็นการเรียนรู้ฟรีเนี่ย พยายามช่วยคอมเมนต์ลงมาให้ผมหน่อย หรือบอกผมมาส่วนตัวก็ได้ ผมจะมาแปะไว้ เพื่อให้ท่านที่ เขาเรียกว่า หาไม่เจอนะครับ มาคลิกลิงก์นี้แล้วก็จะเรียนรู้ได้เลย ซึ่งอันไอคลิปวิดีโอตอนที่แล้วเนี่ย ผมทำเรื่อง VMware ไปแล้ว นะคลิปนี้ก็เลยจะมาทำเรื่องของ Microsoft ไล่ไปนะครับ Microsoft ปุ๊บ Learning เนี่ย Learning แบบฟรีๆแล้วเราได้อะไรหรือไม่ได้อะไรเดี๋ยวเข้าไปดูกัน นะฮะเพราะนั้นคลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้เลยครับนะเป็น Microsoft ถ้าท่านจะ ไม่คลิกท่านก็จำไว้ก็ได้ว่า learn dot microsoft dot com แค่นั้นแหละครับ คำว่า learn นะฮะ learn คือเรียนรู้ microsoft dot com นะครับ แล้วก็ถ้าผมผมมีแล้วผมก็คลิกเข้าไป มันก็จะมาโผล่หน้าเรื่องของตัว learning แล้วทำไงต่อนะครับ มันก็จะมี category มาให้เลือก learn learn by doing อ่า find technical document อันนี้หา document เอ่อ showcase your skill ก็คือ show your skill ของเรานะครับ มันก็จะมีหลากหลายนะครับ ให้ challenge ให้เราทำ แต่ทีนี้อันง่ายๆ ก็คือเราต้อง learning by doing นะครับ learning by doing ตัวนี้ ที่เราสนใจนะครับ หรือเราจะ search ก็ได้ แต่ให้ดีเข้าไปที่ learning by doing ก่อนก็ take training เลยครับ นะ take training เสร็จปั๊บ มันจะต้อง log in นะฮะ พอดีผม log in เอาไว้แล้วเนี่ย มันก็จะบอก welcome back มันจะรู้ว่าผมกลับมาอีกแล้ว นะก็คือผมเข้ามานะครับ พอ welcome back เข้ามาเนี่ยถ้าท่านไม่มีท่านก็ไปสร้าง account นะครับ ก็ sign เดี๋ยวนี้ก็ register ไม่ยากอะไรนะครับ ก็ไป sign in ตามขั้นตอนนั้น ทีนี้เมื่อเรียนรู้ตรงนี้บอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ใบ cert นะครับ มันได้เป็นเหมือนแต้ม นะแต้มอะไรครับ ผมก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้นะ แต่ว่าก็อย่างน้อยก็ยังดีที่ที่มีนะครับ อย่างเช่น แต้มคือแต้มอะไรตรงไหนก็คือตรงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวใช้ drawing แป๊บหนึ่งนะเนี่ย ผมจะดูเรียนเรียนไปเนี่ยได้เลเวลเก้านะ ก็ถามว่าถึงเลเวลไหนไม่รู้เหมือนกัน นะครับ แล้วแต้มที่ผมเก็บได้ตรงนี้คือสองพันเออสองหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบห้าแต้ม จากสามหมื่นกว่าแต้มไม่รู้ไอจากสามหมื่นกว่าจากเสือสามหมื่นกว่าอะไรนะครับ อาจจะจากสามหมื่นกว่าในคอร์สที่ผมลงทะเบียนไปแล้วยังเรียนไม่จบ อ่าเรียนมาได้สองหมื่นกว่าแล้วแสดงว่ายังเหลืออีกหน่อยก็แสดงมันก็มีบาง บางคอร์สที่ผมลงเรียนไปแล้ว ผมอาจจะยังเรียนไม่จบก็มีครับ ถามว่ารู้ได้ไงว่าตัวไหนเรียนไม่จบนะไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าในตัวของ อ่า ตัวระบบ learning ของของพวกค่ายดังๆ เดี๋ยวนี้ก็ทำดีนะครับ เขาก็จะบอกว่านี่เลยเงี้ย some item ที่ที่อยู่เข้าไปเนี่ย last visit เห็นไหมฮะ อ่าอันนี้ dismiss dismiss ก็คือเอ่อเขามีเตือนเรามาว่าเราเราสมควรเรียนอันนี้ด้วยนะ เราก็อาจจะ dismiss อ่าก็คือจะ start เลยไหมนะครับและอันนี้ก็คือเป็นแนะนำใหม่ ส่วนไอ้ที่เรียนอันเก่าแล้วค้างไว้เนี่ยเรียนได้แค่ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อ่าคอร์สมันต้องเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงจะ complete นะครับ ถึงจะได้แต้มมานะครับ เราจะรีซูมเข้าไปเรียนเรียนต่อจากที่เราค้างไว้ก็ได้นะเรื่องอะไรครับ Microsoft Azure Fundamental แต่เป็นเรื่องของ Describe Azure Architecture and Service อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรียนค้างเอาไว้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ค้างไว้คือ Automate Administrative Task by PowerShell อย่างเงี้ย ก็เรียนค้างเอาไว้นะครับ ก็ยังไม่มีเวลาไปเรียนต่อ ก็ค้างไว้ก่อน นั้นหมายความว่าตอบโจทย์อะไร คือท่านไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเรียนอะไรค้างไว้ถึงไหนอ่ะ มันบอกท่านแน่ แต่ผมบอกว่าเฮ้ยวันนี้ผมยังไม่สนยังยังไม่รีบใช้งานความรู้นี้ ก็ค้างไว้อย่างนั้นไปก่อน อ่า แต่สำหรับน้องใหม่บอกว่าผมยังไม่ได้เรียนเลย วิธีการไป browse learning learning path นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยมันจะมีเป็นหมวดเป็นโมดูลมาให้นะครับ ไอ้โมดูลเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะเรื่องเรื่องนั้นๆนะครับ มันไม่ได้เป็นเต็มคอร์สโมดูลคือเป็นเป็นโมดูลที่ท่านต้องการเรียนรู้เรื่องอะไรเนี่ย ท่านก็เข้าไปในเรื่องโมดูลนั้นๆนะครับ เป็นเหมือนกับเป็นเหมือนเหมือนเป็นเป็น hotspot นะครับ ขออภัย เพราะนั้นท่านเรียนต้องการเรียนเต็มคอร์สเนี่ยเรียนแบบเป็นขั้นเป็นตอนต้องเป็นแบบ learning path นะครับ แนะนำว่าเป็น learning path จะดีที่สุด เพราะนั้นถ้าเกิดท่านไม่รู้เป็นเป็นน้องใหม่เลยเนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเป็นน้องใหม่ที่ว่าอยากต้องการเข้ามาเรียนรู้ของ Microsoft แบบฟรีๆเนี่ยนะครับ ก็ browse learning path เข้าไปอ่าพอ browse learning path ปุ๊บมันก็จะไปเจอ path คุณจะเรียนสายไหนล่ะเนี่ยผมก็เรียน complete ไปแล้วบ้างหลายตัวนะฮะเป็นโมดูลโมดูลเป็นโมดูลโมดูลเนี่ย complete ไปแล้วนะครับแต่เป็นคอร์สที่ที่เอ่อ percentage ตอนหน้าแรกเนี่ยยังไม่จบนะเป็นคอร์สเต็มนะครับ ทีนี้ผมบอกไม่รู้บอกว่าผมเลือก by product ผมอยากเรียนรู้เรื่องอะไร สมมติวันนี้ผมต้องการใช้ความรู้เร่งด่วนนะผมต้องการเรียนรู้ผมก็scroll down ลงมาอ่ะอ่ะสาย Windows แล้วกัน สาย Windows ท่านจะเรียนรู้อะไรมันมีหมดนะครับ เป็นมันอ่ามันมัน list by product เขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นท่านทำงานตรงไหนอยากได้ความรู้ตรงไหนที่ Windows อะไรหลายที่ท่านต้องการเรียนรู้จะเรื่อง Active Directory ไหมเรื่องอะไรไหมผมบอกเอ่อ Active Directory หรืออะไรก็ก็ดี แต่ตอนนี้ผมบอกเอาเอาเอา Windows Server เนี่ยนะครับเอาเรื่อง Windows Server มันก็จะ list ออกมาให้ ถ้าคุณต้องการเรียนรู้เรื่อง Windows Server ก็จะมีเหล่านี้ติ้ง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 ออกมานะครับผมก็ complete ไปแล้วหลายส่วนในเรื่องของ Windows Server นะครับนะก็ยังไม่ complete ข้างล่างก็ดูกันต่อไปอ่ะเขา complete ไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ เห็นไหมโมดูล complete complete อันนี้ค้างไว้อยู่นะ workload hybrid environment นี่เรียนมาถึงนี่แล้วนะครับ ค้างไว้อยู่ อย่างนี้เป็นต้นอ่าถ้าของท่านท่านก็ไป introduction เอ ดี ดี เอส ไหม ในเรื่อง Windows ถ้าไม่รู้เรื่อง เอ ดี ดี เอส ก็ไม่ได้ เพราะตระกูล Windows ต้องรู้เรื่อง เอ ดี ดี เอส นะครับเป็นต้นก็บอกว่า เอ้ย อยาก scope ให้มันแคบลงอีก เอา Windows นี่แหละ แต่ว่าหน้าที่ผมเป็นแอดมิน role admin มันก็จะตัวนี้มันก็จะฟิลเตอร์ให้เหลือน้อยลงนะครับ น้อยลงแค่ไหนเราผมไม่ได้ไปดูแล้ว บอกฟิลเตอร์ลงไปอีก เอาเลเวลเลย ตั้งเอา beginner พอ ผมเป็นผู้เริ่มต้น เป็นผู้เริ่มต้นเรียนรู้ Windows ไม่ต้องการพอดีไปหาที่เรียนยาก ไม่รู้ไหน แล้วก็ไม่อยากเสียตังค์ มาเรียนรู้ตรงนี้เลยครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเหลือแค่สี่ สี่คอร์สหรือสี่โมดูล สี่โมดูลนะครับ ก็ Windows File Server อ่ะผมก็ complete ไปแล้ว Introduction Cluster Share Volume อ่ะผม complete ไปแล้วนะครับ แล้วตรงนี้เรียนได้ได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือ Deploy Manage Monitor Container บน Azure Kubernetes Service อ่าภาษาอังกฤษมันจะเอา Kubernetes นะครับ ภาษาไทยเราเนี่ยเราคนไทยแหละ Kubernetes ง่ายๆนะครับนะฮะก็ใช้เวลา ห้า ชั่วโมง ข้อดีคือมันจะบอกเวลาด้วยนะ ท่านประเมินตัวเองด้วยนะว่าจะเรียนคอร์สไหนเนี่ยมีเวลาให้มันหรือเปล่านะครับ ผมก็ยังค้างไว้แล้วตัวนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับ ตัว Introduction Azure Stack อ่าอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมฮะ มันก็จะง่าย สมมติว่าตอนนี้ผมต้องการทำงานด้านเอามาเปรียบเทียบกับ Stack ของตัว VMware นะครับ ที่เป็น เอช ซี ไอ Stack ผมอยากเรียนรู้ว่าไอ้ตัวของ Microsoft กับ VMware เนี่ย ตัวไหนมันมันมีฟีเจอร์ที่ดีที่ต่างกันยังไงบ้าง ผมก็คลิกเข้าไปครับแค่นั้นเองครับ พอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ท่านจะทราบก็คือว่า มันจะมีตัวนี้บอกตัวคะแนน มันจะเป็น เอ็กซ์ พี นะครับน่าจะเป็น point เป็น point บอกว่าถ้าท่านเรียนนะครับ ตัวโมดูลนี้นะครับ ตัวเรื่องนี้ ท่านจะได้คะแนนทั้งหมดพัน เอ็กซ์ พี นะครับ จะบวกเข้าไปตรงนี้อ่าไปไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่รู้ไปไปถึงไหนยังไงมันก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ถามผม ถ้าถามว่าจะได้อะไรไหมไม่ได้ใบ cert ก็ไม่ได้ แต่มันจะได้เป็นแค่เหมือนอ่า badge นะครับ เหมือนหมวกนะเมื่อกลับมาตรงนี้ให้จบก่อน เดี๋ยวจะออกนอกเรื่องนะครับอ่าท่านสามารถมารีวิวได้ว่าและท่านจะได้เรียนรู้โมดูลนี้จะเรียนรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่อง Hyper-V แน่นอน ถ้าถ้าจะใช้ เอช ซี ไอ ต้องใช้ Hyper-V แน่ๆ แล้วก็เรียนรู้เรื่องของ Azure Stack เอช ซี ไอ มันเป็นยังไง เทียบเอามาเทียบกับ VMware เอช ซี ไอ Stack เหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่บอกอ่ะมันในตลาดมันมีอยู่หลายตัวนะครับ เรามีสิทธิ์เทียบ แล้วก็เรื่องของ Define Software Software Defined Storage นะครับ ของตัว Microsoft ก็จะเป็น เอช ทู ดี ของ VMware ก็จะเป็นตัว vSAN อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ความรู้ต่อไปก็คือ Software Defined Networking อ่าก็จะเป็นเรื่องของตัว Networking ในระดับ Stack นะ อาจจะเป็นผมยังไม่เข้าไปเรียนรู้เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นของ VMware ก็จะเป็นใช้พวก เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับหรือตัว Distributed Switch อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าท่านอยากเรียนรู้ท่านก็ start เลย พอ start ปุ๊บ มันก็จะมีเนื้อหามาให้ท่านเรียนรู้ไปทีละ step step ท่านก็เก็บคะแนนไปนะหนึ่งหนึ่งหัวข้ออาจจะได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยคะแนนสองร้อยคะแนนบ้างก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านผ่านในแต่ละในแต่ละเนื้อหานะครับ ก็ใช้เวลาเรียนรู้ไปนะครับ เนี่ยก็จะมีเขาก็จะประเมินเวลาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้บนระบบ Learning มันดีอย่างนะฮะเขาก็จะประเมินประเมินเวลานะครับสาม minute สิบสอง minute ในเรื่อง Hyper-V คือเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับผมผมเองก็เรียนรู้มานาน จริง ๆ มันไม่สิบสองหรอกถ้าถ้าเรื่อง Hyper-V เนี่ย แต่ว่าในเนื้อหาเนี่ยสิบสอง minute แต่เมื่อมันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ให้คูณท่านท่านคูณสองไป วงเล็บถ้าต้องการเรียนรู้และอ่านแบบเข้าใจนะ อ่านแบบใจเย็นๆนะ ไม่ใช่อ่านผ่านๆนะครับ ให้คูณสองเข้าไปเลย เพราะเราเป็นคนไทยบางทีแม่งอ่านภาษาอังกฤษแล้วก็ต้องแปลอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นการวางแผนนะครับ ว่าเวลาเราจะเรียนรู้เรื่องนี้ เรามีเวลาพอไหมแฟนแฟนนัดไปดูหนังทานข้าวเนี่ย เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงมาเรียนรู้เรื่องนี้จะพอไหม แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งถ้าเรียนรู้ไม่ต่อเนื่องนะครับ มันความรู้มันจะสะดุด มันก็บางทีกลับมาเรียนรู้ใหม่เอาตกลงเอ่อกูเรียนอะไรไปแล้วบ้าง อันนี้ได้จากประสบการณ์จริงนะครับ เมื่อเรียนรู้แล้วค้างไว้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเปอร์เซ็นต์มันยังไปไม่ไกล ผมจะเริ่มเรียนใหม่เลยนะครับอ่ะนี่ก็พอเป็นสังเขปนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวมากนักสำหรับแนะนำสำหรับคนที่ต้องการความรู้แบบฟรีๆและไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แต่อาจจะบาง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 ที่อาจจะได้เป็นใบ cert มา บางที่อาจจะไม่ได้เป็นใบ cert นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่าน แต่ที่ได้แน่ ๆ คือความรู้ ไม่ว่าเรียนได้ cert หรือไม่ได้ cert ได้ความรู้แน่ๆครับได้รู้มากขึ้นแน่ๆ อันนี้เป็นจุดใจใจความหลักซะมากกว่านะครับ แต่แน่นอนการได้ใบ cert คือเป็นสิ่งที่ดีกว่า เพราะว่าเป็นการการันตีนะครับว่าเราได้ผ่านมาแล้ว เวลาเราไปให้คนอื่นดู เราพูดเนี่ยล้มปากอย่างเดียวเนี่ยเขาไม่เชื่อหรอก มันก็เชื่อแต่ว่าอาจจะเชื่อไม่มากนะครับเช่นคุณไปสมัครงานเนี่ยโอ้ผมเรียนรู้ Cisco มาแล้ว ผมเรียนรู้หัวเว่ยมาแล้ว ผม config ได้หมด ตุ๊บตุ๊บตับถ้าท่านพูดได้หมดอะครับใช่ไหมฮะแต่ถ้าท่านพูดปุ๊บมีใบ cert ไปแนบอ๋ออย่างน้อยคุณอาจจะลืม config แต่แน่นอนคุณมีหลักการแล้วคุณคุณอาจจะได้บ้าง คือมันได้หมายความว่ามันจะมันจะทำได้เลยนะ มันอาจจะแค่การันตีว่าอ๋อคุณได้เรียนรู้และได้ผ่านการได้ผ่านการเข้าอบรม หรือเรียนรู้แล้วได้ใบ cert มานะครับ หรือการสอบแล้วได้ใบ cert มา มันก็จะการันตีอีกระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็อันนี้ guideline ไว้ เมื่อเรามาดูตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าบอกว่าเอ้ยเราเราได้อะไรนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะดูจากตรงโปรไฟล์ได้ว่าเราผมเลเวลเก้าแล้วนะครับ แล้วก็ไปดู มี badge มีอะไรไม่เห็นมีเลยนะนะครับ ในตัวนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี ผมก็ทำหลาย Product เดี๋ยวต่ออันต่อไปน่าจะเป็น Cisco นะครับ guideline ให้ว่าเข้าไปเรียนรู้ฟรีๆได้ยังไง แต่ในในนี้มันไม่มีอ่าปกติมันจะมี badge คือมีหมวกมีอะไรให้ มีแบบเหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่าเราผ่านอะไรแล้ว แต่ในนี้ไม่มีนี้เป็นแต้มอย่างเดียวนะครับ เป็นแต้มอย่างเดียวนะฮะคลิกก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ ดูไม่ได้เนาะไปดูโปรไฟล์ก็ไม่มีอะไรนะครับ profile setting ไม่มีอะไรนะครับ ถ้ามีมันจะต้องโชว์แล้วแหละว่าเอ่อ my badge หรืออะไรอย่างเงี้ย พอดีผมดูหลายหลายตัวก็บางทีก็จำสับสนนะครับ แต่อย่างที่บอกอะอย่าไปอย่าไปสนใจมากครับเอ่อเรารู้อยู่แก่ตัวเราครับว่าเราเรียนรู้แล้วได้เราได้ความรู้แน่ๆ เพราะนั้นในวิดีโอคลิปนี้นะครับคงขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เป็นการแนะนำนะครับว่าสำหรับท่านใดที่ต้องชอบเรียนรู้ขยันเรียนรู้ แล้วก็อาจจะทุนทุนทรัพย์น้อยก็เรายุคยุคปัจจุบันเนี่ยความเหลื่อมล้ำทางด้านการการเรียนรู้การศึกษามันน้อยลงแล้วครับเพราะบนโลกออนไลน์เนี่ยมีให้เราเรียนรู้ได้เยอะแยะเลยครับ แล้วก็แต่ถ้าเราพอมีกำลังหน่อยเนี่ยเราอยากประหยัดเวลาเนี่ยก็ไปให้อาจารย์ทั้งหลายตามสถาบันเนี่ยเขาย่อยมาให้เราฟัง เขาก็จะเตรียมคอร์สเตรียมเครื่องมือเตรียมความรู้ที่เป็นขั้นเป็นตอนให้เรา นั่นคือข้อแตกต่างนะครับ เพราะฉะนั้นผมผมคงอธิบายไปหมดแล้วนะครับ ว่าการเรียนรู้นะมันมีกี่แบบนะครับ มีคอร์สหนึ่งทำไปเต็มๆเลยเหมือนกันว่าพยายามอยากอธิบายให้ด้วยความเจตนาดีว่าสำหรับคนที่ไม่ไม่ค่อยมีทุนทรัพย์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็คือจบเลยต้องไปเรียนไม่มีไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยจบเลยนะครับ ไม่มีตังค์ไปเข้าสถาบันนะครับ ก็ไม่ได้ก็ไม่มีความรู้ก็ได้แค่ได้แค่ที่เรียนนะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งปัจจุบันเนี้ยแหล่งเรียนรู้มีล้นจนที่เรียนรู้กันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็อย่างที่บอกครับ การเรียนรู้แต่ละอย่างแต่ละที่แต่ละแห่งแต่ละหน มีตัวแปรต่างกัน มีประสิทธิภาพประสิทธิผลต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเลือกเอาเองว่าท่านตัวท่านเองเหมาะกับตรงไหน แล้วท่านเป็นคนขยันไหมนะครับ แค่นั้นเอง ขยันเรียนรู้ไหมนะครับ ไม่ใช่ขยันอย่างอื่นนะนะฮะอ่าก็ฝากไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนหน้าเป็นการแนะนำนะครับ ตัวแหล่งเรียนรู้ฟรีของตัว Product Cisco กับสำหรับคลิปนี้ที่เป็น guideline ของตัวเรียนรู้ฟรีของตัว Microsoft Product นะครับ ก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันอีกทีในตอนต่อไป สวัสดีครับ